คุณผู้ชมมาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าเอ๊ะตอนนี้ทำไมเขาถึงมันมีเทคโนโลยีในการที่จะมาต่อต้านอากาศยานของเราแล้วหรอ เราจะพูดถึงเรื่องของโดรน D P ยี่สิบ นะครับเป็นโดรนที่สามารถบินได้นานถึง
ค่ะ
ยี่สิบ ชั่วโมง มีเพดานในการบินค่อนข้างจะสูงมาก
เออ
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าโดรน D P ยี่สิบ ของไทยเราถูกฝั่งนั้นสอยร่วงเลยฮะ
อุ๊ย
โอ้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพนะ คือตอนนี้บิ๊กเล็กบอกเลยนะครับว่าเขาอาจจะมีอาวุธที่เอามาต่อต้านอากาศยานไทยได้ ส่วนการที่กัมพูชาเนี่ยนะครับเอาโดรนเล็กมาบินแถวแถวแท่นขุดเจาะน้ำมัน มันต้องการที่จะก่อวินาศกรรมหรือไม่ เดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะที่กระทรวงกลาโหมนะครับนี่เขาบอกว่าไปเจอโดรนนี่ที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน จากนั้นก็เจอโดรนเล็กๆเนี่ยบินมาต่อแบบนี้นี่ก็ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ
ตรงนั้นก็เป็นหนทางหนึ่งที่เราคิดเอาไว้นะครับแต่ก็จะ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีรักษาการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า
ไม่มองในแง่ร้ายเกินไปแต่เราก็ไม่ประมาทครับเราก็มองในเรื่องนี้ด้วยนะครับมองในเรื่องท่าทีของ
ข้อสังเกตของกองทัพเรือที่ไปเจอโดรนของกัมพูชาเนี่ย
ฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้ด้วยเพื่อความไม่ประมาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
บินบริเวณใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยอาจประเมินได้ว่า
ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า
มันอาจจะเป็นความพยายามในการก่อวินาศกรรมของเขมรหรือไม่
ในประเทศไทยเราเนี่ย สิทธิ
อืม
เพื่อตอบโต้ที่ไทยเนี่ยเข้มงวดเรื่องอะไร
เสรีภาพเนี่ยเรามีมากเพราะฉะนั้น ในส่วน
ส่งออกน้ำมันไง
ค่ะ
ถูกไหมที่เราไปเจอรถน้ำมันตั้งกี่คันน่ะเป็นกี่ล้านลิตรจอดเรียงรายถามหาใครก็ออกมาปฏิเสธหมดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยส่งก็จับไม่ได้เนี่ยฮะแล้วก็ต่อต้านเรื่องของยุทธภัณฑ์ไหมอ่ะนี่ฮะท่าทีของกัมพูชาในตอนนี้อยู่ในขอบเขตที่ประเมินไว้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ถ้ามองนะฮะไม่ใช่การมองในแง่ร้ายแต่เป็นไปเพื่อความไม่ประมาทคือบิ๊กเล็กบอกแบบนี้น่านน้ำของไทยเนี่ยมันยากต่อการเฝ้าตรวจการเนื่องจากไทยเป็นประเทศเสรีแตกต่างจากพื้นที่บนบกครับ
กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าโดรนตรงนี้เป็นโดรนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามที่มามีความประสงค์ร้ายหรือเปล่านะครับ
ประชาชนทั่วไปสามารถสังเกตการณ์แล้วก็เจอโดรนได้ง่ายกว่า ตอนนี้ได้รับทราบจากสอนชนนะครับว่าพื้นที่ทางทะเลของไทยมีเรือประมงมากกว่า
ที่เราจะต้อง ระมัดระวังนะครับก็ประเมินตรงนั้นก็เป็นหนทางหนึ่งที่เราคิดเอาไว้นะครับแต่
หนึ่งหมื่นลำ
โอ้โฮเยอะมากอะ
ก็จะ ไม่มองในแง่ร้ายเกินไป
เยอะจริง
เออ
แล้วก็เรือต่างๆตอนนี้มันก็มีการบินโดรนของตนเองด้วย
แต่เราก็ไม่ประมาทครับเราก็มองในเรื่องนี้ด้วย มองในเรื่องท่าทีของ
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องตรวจสอบนะคะว่าเอาไอ้โดรนที่เราไปเจอที่อ่าวไทยเนี่ยมันเป็นของฝั่งตรงข้ามไหมหรือว่าของไทยเอง
ฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้ด้วยเพื่อความไม่ประมาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ในประเทศไทยเราเนี่ย
แล้ว มีวัตถุประสงค์อะไร
สิทธิ
ครับ
ก่อวินาศกรรมหรือประสงค์ร้ายหรือเปล่าคือตอนนี้เราปล่อยปละละเลยไม่ได้เลยไง
เสรีภาพเนี่ยเรามีมากเพราะฉะนั้น ในส่วนของ
นั่นไงคุณผู้ชมบอกว่าประเทศไทยต้องจัดหาเรื่องของอาวุธเอามาต่อต้านอากาศยานทุกรูปแบบแล้วนะแบบนี้ไทยเราประมาทไม่ได้นะมันก็มีอาวุธที่ทันสมัยเหมือนกันจากการที่เรายึดได้เนี่ยที่เป็นเขาบอกว่าได้รับมาจากจีนเนี่ยเยอะเลยนะหลายอย่าง
ได้ เวลาที่โดรนมาบิน ในพื้นที่ทางทางบกเนี่ยบนแนวพื้นบนพื้นดินเนี่ยนะครับ
มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเอามาใช้ในการควบคุมด้วยอันนี้น่ากลัว
แต่ถ้าในทะเลนี่ก็ยากในการตรวจการแล้วก็
ส่วนกรณีที่ฝ่ายเขมรเผยแพร่ภาพว่าสามารถทำลายโดรนตรวจการของฝ่ายไทยได้บิ๊กเล็กบอกนะครับ
เราก็ได้รับทราบจากข้อมูล
อืม
ทราบว่าโดรนที่ตกก็คือรุ่น ดี พี ยี่สิบ นี่ฮะหรือว่า ดี ไอ ศูนย์สี่ ที่เกิดจากการที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขามีอาวุธต่อต้านอากาศยานโอ้ยแล้วดูดิตกลงไปแล้วไหม้แบบนี้อืม
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ระมัดระวังอยู่นะครับแต่ย้ำว่าในการรบเนี่ยมันย่อมเกิดการสูญเสียท่านบอกแบบนี้นะหากเรามียุทโธปกรณ์แล้วไม่กล้าเอามาใช้อันนี้ไม่ถูกต้องเอออันนี้เห็นด้วยถูกไหมมีอะไรใหม่ๆเอามาใช้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายนี่หลายคนก็คือบอกแบบนี้เอาให้แบบมันสิ้นซากนะครับเราจะต้องนำสิ่งที่มีอยู่เอามาใช้ปฏิบัติการแต่ต้องหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยยอมรับนะครับว่าแม้จะมีความสูญเสียเกิดขึ้นบ้างแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปดูรองโฆษกหน่อย
ในขณะเดียวกัน ใช่ทางด้านของพันเอกฤชาสุขสุวานนท์นะคะท่านบอกมาบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าโดรนลำนี้เป็นของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมค่ะและมีการร่วมสนับสนุนด้านการบินเป็นภารกิจนี้ให้กับกองทัพบกนะคะทุกวันนี้อยู่ในขั้นของการทดลองใช้งานจริง
ควบคุมได้แล้วนะครับ
จุดที่ขาดสัญญาณควบคุมอยู่ทางทิศตะวันออกของปอยเปตประมาณสิบกิโลเมตรค่ะแล้วก็มีความเป็นไปได้นะ
ในจุดที่เป็นสี ควบคุมได้บางส่วน ในสีเหลืองคือตรึงกำลังกันอยู่นะครับมีการปะทะกัน
ว่าอากาศยานมันอาจจะเสียความควบคุมแล้วมันก็เลยตกลงไปนะคะ
และในส่วนของ
ครับ
คือกองทัพบกบอกเลยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างกระบวนการพิสูจน์ทราบอย่างละเอียดว่าอ้าวโดรนนี้ถูกโจมตีจากภายนอกหรือ
ตาควาย
มันขัดข้องจากระบบภายในเขาก็ต้องไปหาคำตอบตรงนี้ให้ได้ลองฟังท่านดูค่ะ
อ๋อ ครับ
ฝ่ายไทยนะครับพยายามที่จะ ยู เอ วี ตัวนี้เนี่ยเป็นของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมที่สนับสนุนกองทัพบกนะครับในการปฏิบัติการนะครับเป็นรุ่น ดี พี สองสิบ ที่อยู่ในระหว่างการวิจัยแล้วก็พัฒนาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นการทดลองใช้นะครับแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติการนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย บริเวณจุดที่สัญญาณขาดหายไปอยู่ไปทางทิศตะวันออกของปอยเปตประมาณสิบกิโลนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนว่า เป็น ยู เอ วี ที่อยู่ในขั้นการทดลองใช้งานนะครับซึ่งรายละเอียดว่า ถูกโจมตีหรือไม่หรือว่ามีเหตุขัดข้องอะไรปัจจุบันก็ยังอยู่ในขั้นตอนในการพิสูจน์ทราบของฝ่ายเราอยู่นะครับ
หลายคนบอกเลยนะครับเขมรเนี่ยเตรียมของไว้หมดแล้วนะตอนนี้มันมีนะเพราะมันมีคนช่วยรบหรือเปล่าไม่เหมือนรอบแรกแต่เขมรก็เตรียมการมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่เห็น
พื้นที่บริเวณคำแป นะครับจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีฐานทหารกัมพูชา
แล้วบางคนก็บอกว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยจะซื้อมาเพื่ออะไรล่ะซื้อเอามาใช้น่ะดีแล้ว
ลุกล้ำเข้ามาแล้วเราก็ได้ควบคุมพื้นที่ทั้งหมดแล้ว ก็ไปตรวจสอบพื้นที่มีอะไรบ้างมาดูกันครับ
และจะได้รู้ได้ว่าฝั่งนั้นน่ะเขามีเทคโนโลยีอะไรที่มันทันสมัยบ้าง
ตามภาพนี้จะเป็น
กองทัพบกย้ำนะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ทุ่นระเบิดดักรถถังนะครับแต่ว่ามีการที่จะดัดแปลงมาใช้สังหารบุคคล
จะชี้แจงอย่างเป็นทางการต่อสาธารณชนอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ตอนนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดทุกมิติ
นะครับซึ่งแน่นอนว่า หลายลูกในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
ด้านความมั่นคงนะครับ
ผิดต่ออนุสัญญาออตตาวาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้
อืมแต่ว่าเราก็ต้องหาคำตอบกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะว่ามันตกเพราะอะไรนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีเหมือนเป็นสงครามโดรนอ่ะเขาก็พัฒนาไอเราก็ต้องพัฒนาด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยมีคนที่เขาดูแลเพจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องของโดรน
ครับ
ดี พี ยี่สิบ ของกองทัพบกที่ไปตกในฝั่งกัมพูชานะคะคือเขามองอย่างนี้เขาคาดการณ์ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคือไอ้จังหวะที่กำลังบินต่ำๆบินต่ำๆอะไรแบบนี้เพื่อหาเป้าหมายบางอย่างอะค่ะมันก็เลยทำให้ตกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีหน้าน่าจะต้องมีการพัฒนารุ่นให้มันดีขึ้นกว่านี้ศักยภาพให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ
ครับ
อาจจะมีการติดอาวุธด้วยนะ
เออ
เออเขามองแบบนั้นเลยค่ะ คุณพวัชชูเอมค่ะเป็นผู้ที่ดูแลเพจไทยอาร์มฟอร์มนะคะเขาพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาค่ะอากาศยานไร้คนขับแบบ ดี พี ยี่สิบ
อืมเนี่ยฮะ
นะ คือเนี่ยของกองทัพบกไทยนะคะที่ตกในพื้นที่ปอยเปตของกัมพูชานะคะบอกว่า ยู เอ วี หรือโดรนชนิดนี้คืออากาศยานตรวจการแล้วทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเขาร่วมกับ Aero Technology Industry จำกัดหรือว่า เอ ที ไอ แอล ทำออกมา
ครับ
ก็จะทำหน้าที่เหมือนอะไรอ่ะเหมือนดวงตาบนท้องฟ้าดูซิว่ากัมพูชาหรือข้าศึกของเราเคลื่อนที่ไปทางไหนกันบ้าง
อ๋อนี่ไงอ่ะแต่
แล้วโดรนตัวนี้มันติดอาวุธได้นะจริงๆแต่ว่าแต่ทุกวันนี้ยังไม่สามารถจะติดอาวุธได้แต่ต่อไปในอนาคตเขาอยากจะพัฒนาให้มันติดอาวุธได้
เออ อืมอืม เออมันก็อาจจะดีถูกไหมล่ะครับอ้าวทีนี้เนี่ยคือทำให้เราเนี่ยสามารถดูความเคลื่อนไหวของกัมพูชาได้แต่ต้องบอกว่าโดรนชนิดนี้ซึ่งบางคนก็เรียกกันว่า
อืม
ดี พี ยี่สิบ แต่ว่าเห็นกองทัพบอก ดี พี ยี่สิบ ถูกไหมฮะยังไม่ได้ถูกบรรจุให้ประจำการอย่างเป็นทางการอยู่ในช่วงวิจัยแต่ได้นำมาใช้งานจริงในช่วงนี้แล้วก็ต่อไปจะเห็นว่า
ค่ะ
ดี พี ยี่สิบ รุ่นที่สามารถใช้อาวุธได้ด้วยเออดีเลยนะฮะส่วนโดรนรุ่นที่มันถูกยิงตกไปน่าจะเป็นเพราะจังหวะที่บินลงมายังไงบินลงมาต่ำ
บินต่ำอืมเขามองอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเขาสังเกตเห็นได้แล้วมันคือมันลำใหญ่ด้วยคือเหมือนหาอะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายก็เลยถูกกัมพูชาเนี่ยเอาเรดาร์ตรวจเจอนะครับ
ค่ะ
ภารกิจหลักๆเนี่ยมันเหมือนกับดวงตาบนท้องฟ้าครับที่คอยมองว่า กัมพูชาหรือข้าศึกของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปที่ไหนบ้างอยู่ที่ไหนยังไงนะครับลำพังโดรนตัวนี้ตอนนี้มันยังมันยังติดอาวุธไม่ได้ด้วยรุ่น ดี พี ยี่สิบ นะครับณเวลานี้มันยังติดอาวุธไม่ได้แต่ว่ามันใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานมาแล้วสักพักใหญ่ๆยังไม่ได้ประจำการอย่างเป็นทางการด้วยนะจริงๆต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงวิจัยซึ่งเราก็ได้ใช้งานมันจริงๆด้วยในช่วงนี้ นะครับแล้วก็ในช่วงต่อจากนี้ครับ ตามกำหนดเนี่ยประมาณสัก ไตรมาสแรกของปีหน้านะครับเราจะได้เห็น ดี พี ยี่สิบ เอ ดี พี ยี่สิบ เอ เนี่ยคือโดรนที่สามารถใช้อาวุธได้ ครับผมก็น่าจะมาในในช่วงไตรมาสหน้าหรือตอนนี้ก็ไม่แน่อาจจะโผล่แล้วก็ได้ไม่มีใครรู้
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวหลายคนจะสับสนกันนะคะเพราะว่าอย่างอ่ะคุณคุณพวัฒน์เนี่ยคุณพวัฒน์บอกว่าเป็นโดรน ดี พี
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่า
แต่ว่าจริงๆทางกองทัพเรียกว่า
โฆษกกองทัพก็บอกว่า ดี พี ยี่สิบ อาจจะเรียกได้สองแบบ
อ่าบิ๊กเล็กก็บอกว่า
ดี พี ยี่สิบ เหมือนกันเออ
เออคือจริงๆมันเป็นตัวเดียวกันนะ
ครับ
คือก็อยากจะสื่อสารเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดกัน
ครับ
นะคะมันเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่อยู่ที่เรื่องของการเรียกอะนะในขณะเดียวกันนะคะทางเพจเนี่ยมีการโพสต์คลิปค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่นี่นี่เวลาบินทดสอบมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้จะเรียกอะไรเลยเนี่ย
อ่ะ
ดี พี สองศูนย์ ดี พี ยี่สิบเนี่ยแล้วก็อธิบายด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะมันมีพื้นฐานทางเทคโนโลยี บริษัทผู้ผลิตเนี่ยก็อยู่ที่จีน Make in China
อ๋อ
มันสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงต่อได้ในไทยนะคะ
ครับ
คือ สอง ปีก่อนหน้านี้ค่ะ ผู้ผลิตคือเอทิลเขามีการส่งให้กองทัพบกเอาไปทดลองใช้งาน แล้วก็ปฏิบัติภารกิจในการปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สอง ครั้งด้วยกันนะ ลำหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท
โอ้โห
บวกลบนะ
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ค่ะ
ครับ
ไม่ถึง สี่ร้อย ล้านบาทอย่างที่กัมพูชาเขาพยายามเคลมเอ
แหมเขาก็เคลมถูกไหมว่าเนี่ยยิงได้นะยิงตกได้สี่ร้อยล้านเลยนะนี่
อ เคลมใหญ่เลยจริงๆไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแต่ว่ามูลค่ามันก็สูงเหมือนกันนะเนื่องจากว่ามูลค่าอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นแบบในส่วนควบคุมหรือซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ได้ถูกทำลายไปด้วยค่ะ
ครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าออกมาละเอียดขนาดนี้ออกข่าวละเอียดขนาดนี้กัมพูชาก็รู้หมดสิครับแต่ก็ต้องอย่าลืมว่ากองทัพเองชี้แจงนะ
เป็นข่าวมาจากกองทัพ
เป็น ใช่กองทัพออกมาชี้แจงว่าที่มันตกเพราะอะไรยังไงนะครับผมก็นี่ฮะเป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะขณะนี้นะ
ค่ะ